โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้อยู่ในเกมอะไรวะนนท์
อ่ะ
ในเกมนี้เกมอะไร
Heroes and Generals
อ๋อเป็นคลิปต้อนรับปีสองพันสิบห้าเลยโอ้
อ่า
สองสองพันสิบห้าเออ อ่าแล้วยังไง อ๋อเจ้าขับรถถอยหลัง
เปล่าไงเพื่อไม่ให้คนขับตายคนแรก
โอ้ยเหี้ยกูตายตัวแรกเลย
เออ
โอเคอันนี้เรามายึดจุดจุด A ก่อน
ขี่ตามรถถังไปเวลามันมูได้มูง่ายๆ
อ๋อ เอ้ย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  เอาตามรถถังไปแหละตามรถถังไปแหละอ้อม
เฮ้ยทางซ้ายมีรถทางซ้ายมีรถศัตรูอยู่ โอ้ยลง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 มอบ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  กูกลับลงทุ่มแล้วไอ้ลงลงมา รถรถถังไอ้เหี้ยลงมาถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ถอยแบงค์เออเออ
มึงตายเปล่า กูมองไม่เห็นศัตรู มึงตายเปล่า
ทำไมรถถัง
แล้วมึงตายปะล่ะ
ไม่ตายกูลงมาก่อน
เออ ถ้ามึงตายแล้วมึงเข้าสควอตกูมาด้วย
โอเคงั้นมึงเข้ามาก่อน
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
อ่าก็ก็ตายแล้วก็เข้าสคอร์ดมา
อ่ะกูมาเกิดแล้ว เกิดตอนพูดพูดตอนเอยเออพูดตอนเกิดเออ <laughs> อยู่จุดไหน
อ่ะจุดเดิมอ่ะจุด A อ่ะ
โอเค
จุดอังกอร์อ่ะ
อังกอร์ เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่าง
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอาหำ
สองฮะสองฮะ
อ๋อปืนเราตั้งกันปกติไว้ที่ร้อยเมตรนี่หว่าอ๋อ
ถ้าไม่ปกติอ่ะ
ไม่ปกติก็ แล้วแต่เอาที่ใจชอบเอาที่สบายใจ
อืมใจสั่งมา
อ่า
ตามใจ เอ้ยเอ้ยเห็นคน
มันก็คนอยู่แล้วครับโอ้ยคงไม่ใช่สิงโตที่ไหน
เรียบร้อย
อุ๊
อีนี่ใครเนี่ยตายหน้ากูเลย เออตายแล้วเข้าสคอร์ดกูมา
อีนี้ อีนี้ใครว่า
เข้าสคอร์ดกูมา
เอาละ
เอ้ย โอ้ โดนจัดหนักจัดเต็ม
ไอ ทำไมกูเกิดเป็นรถไม่ได้ฮะ
อ่ะมึงเป็นคนมึงจะเกิดเป็นรถทำไมอ่ะมึงบ้าเปล่า
แบง ถึงจะว่าแต่ว่าไม่โง่
ฮะฮะ
<laughs>
มือเออกระเด็น
เฮ้ย
เชี่ย
ตายไหม
ตายดิสัตว์มึงดูมัน
โอ้ยนี่มันอาเจนี่มาพันเซอร์พันเซอร์เจ
อือหือ อุ๊บเจ๊นะ
กู กูเล่นอยู่ครับเล่นอยู่ใน ในอีกเกมหนึ่ง อ้าวมึงเกิดได้เนี่ย
เกิดแล้ว
เฮ้ยผู้ใดไอ้ผู้ใดมา เฮ้ยแบงค์ล็อกกูด้วย
ไม่ อ่าอ่า
เอ้ยเดี๋ยวกูขึ้นแล้วมึงรีบปัดเลยนะ
อ่า
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงไปไปไปดิไปดิ ดุม
สัตว์
เลือดเหลือกระจิง
มึง <laughs> ไอ้เหี้ยดันปั่นขึ้นเนิน
เออ
อุ้ยเอือ
เฟรมไคเซอร์จริงเลย
เป็นไฟเตอร์ ข้างหน้าข้างหน้าไอ้เนมี่
อืม
นี่เราเนียนขับตาม อ้าวไอ้เหี้ย
เรานี่ไม้ป่าเดียวกันเลย
เอ้ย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 ตกเดี๋ยวตกเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย ขับลุยน้ำไม่ดีโอ้โหอะไรวะแบงค์มันไม่ตายเลย
โอ้
อ้าว
ตายแล้ว
เฮ้ยมานอนมานอน
ตายกูฆ่ามันขึ้น
เชยังไม่ตาย
เข้าไปในพุ่มไม้ โอ้ โอ้โหเหี้ยโคตรซิ่งอ่ะไม่ขับพุ่งข้ามไปเลยเหี้ย
อย่าเฟรมไคเซอร์นี่วะ
โอ้โหไคเซอร์คันเบลเลอร์เลย
คันมาเลย
ไคเซอร์คันเบลเลอร์ โอ้โหเหี้ยแม่ง มึงน่าจะเห็นไอ้สัตว์แม่งพุ่งนอนลงมาเลย รถแม่งคว่ำถลายออกมาเลย
เฮ้ยรถถังแบงค์แบงค์รถถังแล้ว
เออโอ้โหกระเด็น ทำไมกูยิงมันไม่ตาย
รถถังนะเว้ย
เห็นแล้ววะ
โอ้ศพ โอ้ยพันเซอร์กูโอ้ยโอ้ย
เอส จี ไอ โจแปดศูนย์แปด
อืมคุณผู้ชมครับ โอ้ย โอ้
นอนนอนนอนอยู่ไหน เยสเยสเกาะกันเต็มรถเลย
แม่งมาออกกันเต็มเลย อืม เนี่ยฐานเราแม่งมีคนเอารถจุดเกิดไปพังเอ้ยเอารถเอารถของไอ้น่ะฐานหลักไปพัง
โอ้
แม่งไม่มีรถ
ซิ่งซิ่งเดี๋ยวมึงคอยดูคลิปนนท์ไอ้เหี้ยแต่ละช็อตเนี่ย โอ้ย
ไอ้แบงค์เกมนี้แม่งแจ่มนะเวลามีคนตายมันปาระเบิดไปตรงกลางดงแม่งศพกระเด็นสูง
เออเฮ้ยลอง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 
โอ้
epic epic มาก epic มากจุดจุดนี้
ทำไมรถมันโคตรฟิสิกส์ดีจังวะ จักรยานอะคว่ำลงไปแล้วกระเด้งขึ้นมาใหม่
เยสอย่าอย่า
เฮ้ย เฮ้ยรถถังขับตามกูมาดุม
แล้วแล้วนอนนอนที่จุดนี้
โอ้ แล้วคุณจะรู้ว่าผมขับอะไรในรถถัง
จุดบีจุดบี <laughs> โอ้โห
โอ้ยตามมา
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เลย
โอ้ป่าล้อมเมืองโอ้้ยโอ้ย
โอ ยยิงเล็งไม่ทัน
ไปทางไหนดีวะเนี่ย
รู้ว่ารู้ว่าระวัง ไอ้สัตว์
เข้าบ้านโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยนนท์ตะกี้เดี๋ยวมึงคอยดู
รู้ยังว่ากูขับอะไรอยู่รถถังอยู่
ไอ้เหี้ยมึงบอกว่าถังตามมากระสุนแม่งที่กูเห็นเลย เดี๋ยวมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ขึ้นมาขึ้นมา
จักรยาน
มาซิ่งไป ซิ่งไปจุดบีกัน
อืมไป
เนี่ยมีอนิเมะขึ้นด้วย
อ๋อ เด็กแว้นครับแก๊งเด็กแว้นโอ้
เอ๊ะตรงนี้คุ้นๆ
กด spacebar ไปทำให้จักรยานกระโดดเต้นท่าโอ้
โอ้ ข้ามมาได้ มูฟเมนต์เขาดี
โห ฟิสิกส์เขาดีจริงครับจักรยานคว่ำไปวิ่งกระเด้งขึ้นมาใหม่ เฮ้ย
เอ้ยกูเห็นศัตรูข้างในบ้านระวังนนนนระวัง กูประจำจุดตรงนี้แหละ อ้าว
เอออย่าปาระเบิดไม่โอ้ยสามตัว ในบ้านแบงค์ ห้องทางขวาเพื่อน
ระเบิดเลย ว่าไง
เกมนี้ระเบิดมีเตือนปะวะ ไม่น่า
เย้ ได้เว้ยควายสัตว์
เกมนี้รู้สึกว่าระเบิดไม่มีเตือน สังเกตเอาเอง
ใช่ไม่มีแจ้งบอกว่าระเบิดโยนมาแล้ว
จบครับ
ยึดยึดกูยึดอยู่
เออแม่งยึดแม่งยึด
ยึดอยู่ยึดอยู่
แม่งตะพัดอี
ใส่ เฮ้ยปืนอะไรเฮ้ยเก็บไม่ทัน ยึดยึดยึดนอนโอ้ยึดกันเจ็ดคน
อืมเจ็ดสามโอ้โห
โอ้ โอ้ยเหี้ยคันเบลเลอร์เลยวิ่งเลยกูวิ่งเลยเอวิ่งเอวิ่งโอ้โห อีสัตว์เลือดกู
อืม โอ้โหเยอรมันพันเซอร์ครับ พันเซอร์ แพนเซอร์แพนเซอร์
ผมขอ
ชูแวบ
ผมนี่ซุ่มเลย
แม็กวิ่งออกไปซุ่มแล้วเหรอเร็วว่ะเฮ้ย
เร็ว โอ้ยเหี้ย
อืม กูนี่ออกไปทันไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โหดร้ายโหดร้าย
โอ้โห ตบกระเด็น นี่ขนาดกูไม่ออกไปนะ เหมือนโลกเพื่อนถึงโหดร้ายอย่างนี้ โลกเรา มันอยู่ยากขึ้นเลย
โอ้ยไม่ไม่เออดีมากใครแม่งยิงช่วยกูไว้
อย่าสัตว์ดูพกอกูด้วย
ทำไม ไหนวะ สกอร์มึงเท่าไหร่กูไม่เห็นเลยวะ
เลื่อนไปล่างสุดของจริง
<laughs>
เจอกูอยู่ฮะ จักรยานลงน้ำแล้วพัง ขอบคุณครับ
โอ้ยรถถังรถถัง
โอ้ย จักรยานบ้านมึงลงน้ำพังวะ สู้ จี ที เอ ไม่ได้ ซี เจ ดัน <laughs> วิ่งดันรถขึ้นจากน้ำมาขับต่อ
เครื่องบินมันยังดันเลยไอ้เชี่ยกูอยู่ตรงรถถังเนี่ยหืม รู้สึกเหมือนโอ้ รู้สึกเหมือนกลับไปเล่นโซเนอร์ โอ้ยเหี้ยกูตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนอน
<laughs> กูขอมาแยกที่เมื่อกี้ทำไม่ได้เยอะแล้ว
อะไร
ทำทีอัญเชิญ
อื้อหือ
โอ้ยนี่มันสตุกว้า
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปหาเฮ้ย ในฐานมี
นี่
อาร์ พี จี ด้วยว่ะ
ผมนี่เข้าไปถ่ายใกล้ๆเลยครับ
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกู อาร์ พี จี ไปช่วย
อุ้ย ขับจักรยานถือ อาร์ พี จี เดี๋ยวนะ ทำไมนายโหดได้งี้
สงสัย อาร์ พี จี มันเบามาก รถถังไปยังวะ
ยังไม่ไปคันเดิมครับ สตุกเอครับ นี่ทีมเราเบิกรถถังไปสู้แล้วครับ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
ฮะ แต่ไม่รู้มันจะข้ามสะพานมาได้เปล่า
ไม่รถถังศัตรูอยู่ไหน
มาตรงกลางฐานอ่ะ
ไหนวะ
ไอติมไหมครับไอติม
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะไม่เห็น
อ้าวมันไปแล้วอ่ะไอติมไหมครับไอติมไอติม
ไม่เห็นเนี่ยเออไม่มีไปแล้ว
ไอติมไหมครับไอติม ตอนแรกมาอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ว่ามันก็อยู่แถวๆนี้แหละแต่มันขับไปไหนไม่รู้
ไอติมไหมครับ แบงค์ไปซุ่มใต้สะพาน หากินใต้สะพานกัน
นู่น นู่นมันต้องไปซุ่มตรงนู้น
เออถังมาแล้ว
ไหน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 
อ่ะเราถังพวกเดียวกัน
ไอสัตว์เดี๋ยวกูก็ยิง
เหรอ กูหากินใต้สะพานเนี่ยแหละมา มึงโดดมากูยิงเหรอมา จักรยานระเบิด
รอดักอยู่แถวนี้ใช่ไหม
เออ
มึงยิงปืนนะนะเดี๋ยวกูยิงปืนนี้
เปาะแผะตุ้ม
เฮ้ยนนนนปืนอะไรตกวะอ๋อดอกไม้
นะ
สัตว์เลย ตอนนี้เราก็รอนะ
ไม่จะมาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 เหี้ยบอกโอ้ โอ้ยตุ่มเย้มีชาวโลก
สวัสดีครับสวัสดีครับเคลียร์ศพเคลียร์ศพ เย็น
เก็บปืนดิ
เฮ้ยเฮ้ยหาที่ไปหาที่ซุ่มก่อน
ผมนี่โมเมนต์แล้วครับเฮ้ยทางขวาทางขวามีคนโดดลงมา
หาที่ซุ่มหาที่แอบหาที่แอบ
มีคนโดดลงมาทางขวาทางขวา แต่ตรงกูตรงกูตรงกูกูตามมันอยู่กูวิ่งตามมันอยู่
เอ้าไอ้เหี้ย ว้า
โคตรโหดอ่ะดักเนี่ยเฮ้ยมีมันรถมารถมารถมา
รถมาก็ตอนนั้น อาร์ พี จี ใช้ไปแล้ว เดี๋ยวกูตามรถไป
กูดักอยู่อย่างนี้แหละ
เอ้าขับไปไหนวะ
นั่นเด็ก
ไม่ขับไปไหนแล้วก็ไม่รู้เออช่างมัน
เฮ้ยคันมาคันมามา มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวมานี่
มายังอ่ะ มันมายัง
ดูกัน ยังยัง
กูดักอยู่ตรงเนี้ยแหละ
เฮ้ยมันยิงไปแล้วไอ้ชิบหาย
ไม่ต้องห่วงเว้ยเอ้ยเชี่ยกูโดนหลังเออตุ๋ย เฮ้ยนอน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 จุดเดิมจุดเดิมจุดที่ฆ่าศัตรูตะเกีย
ไม่ต้องห่วงเว้ย อ้าว
อ่าแล้วแล้วมึงไม่แล้วมึงไม่เอารถละ
ไปอย่าพันเลย
อ้อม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 
เอาไม่ได้แล้ววะ ไปลงดันกันต่อ
รถมันจำกัดได้วยเหรอ
ไม่มันมีคนเอารถสปาวคันแรกไปไง แบบเป็นแบบ คันแรกอ่ะเป็นแบบที่เกิดของรถอ่ะ
เออโอ้
เฮ้ย
โหกูไม่รอด
ตก จักรยาน
จักรยานกูไม่รอดมึงก็เช่นกัน
ไอ้เหี้ย จักรยานเลยจมน้ำพังนี่อ่ะจักรยานระเบิดไอ้ห่า
<laughs>
งงเลย ใช้น้ำมันเบนซินในการขับเคลื่อนสองล้อ
เย้ ไม่รู้ว่าจะใช้ไปทำไม โอ
เป็น้ไงจะโซ่ไปโอ้ย
ย
โอ้ย
ตกใจ
มันอยู่มันอยู่มันอยู่แล้วถังแล้วถัง
ไอ้กูไม่ได้ อาร์พีจี
เห็นยัง
มา
รถมันหันป้อมไม่ได้มึงได้เอามาไว้จริงๆข้าง มันจะคือเยอรมันพันเซอร์ อ๋อสตั๊กนี่หว่า
ระเบิดระเบิดทำอะไรได้ปะเอ้ยทำได้
ทำให้พวกที่ยืนอยู่รอบๆมาได้
เออกูตายแล้ววังนนท์ตรงตรงหันไปทางกูเนี่ยไอ้เหี้ยศัตรูอยู่ นนท์ก็บอกทางมึงทางไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูเอา จรวดไปยิงรถถังดีกว่า
เออรถถังระเบิดแล้วมั้ง
อ้าว
เฮ้ยยังอยู่อ่ะ
หยิบเอ้ยไอหยิบหยิบหยิบปืนนี้มามันก็ไม่ต้องทิ้งปืนเว้ย
ขับไปยังไงก็ตาม
เหี้ยรถถังมา
แบงค์บอกพอรถถังมาปืน อาร์ พี จีกูไม่มีแล้ว
มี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 ถือไว้อยู่
บ้าซูก้าอ้อมไปเลยมันหันป้อมไม่ได้ เออมาแล้วอีกคันหนึ่งทางซ้าย โอ้
เอา
และ
ไม่เป็นที่อะไรเลย
ขวาขวา เออไอ้นี่หลอย
เกิดอะไรขึ้นใครยิงกูซ่อนซ่อน เฮียใครยิงกูไม่รู้นน เออ
เหรอ
ไอ้สุดสรุปแพ้ใช่ไหมเนี่ยเฮีย เออ
แหมดิ
สงสัยก็ต้องขอ
ยืดดิแล้ว
จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วมั้ง ยังไม่รู้ว่าจนกว่ามันจะจบอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะหยุดอัดตัวเอง
เดี๋ยวไปตอนจบอ่ะ
<laughs> ไอ้เชี่ยรถถังนี่ไม่เป็นไรเลย เชอร์แมนฝั่งเราอ่ะ เชอร์แมนฝั่งเราอ่ะ
ฮะ เออ ทำไมจักรยานมันกระโดดมาเจอภูเขาไม่ได้วะ
อะไรโอ้โหระเบิดกูสู้ไม่ได้
จักรยานที่ไหนเขาจมน้ำ เนี่ยครับเกมนี้ครับเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเพิ่งรู้เนี่ยว่ามีหลอดอากาศหายใจโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ตรงไหนอ่ะ อะไร
เป็นรูปหัวใจเว้ย เออ
นี่ไงมีถังน้ำ เยส ถังน้ำนี่ใส่น้ำมันเหรอวะ
อือฮะ กูหิวว่ะแบงค์ลองกินหน่อย
เย้ ไอ้เหี้ยโยนระเบิดไม่เข้าเลย เดี๋ยว
เฮ้ยยึดบีแล้วเกมอาจจะพลิก
เกอาจจะพลิก
อ่าจากลุกเป็นรับจากรับเป็นลุกกันเลยทีเดียว
ไอ้เหี้ยใครยิงกูกูไม่เห็น
เย้ สามต่อเก้าเลยทีเดียว
โอ้ยนั่งเรียบร้อยมา
นั่งเรียบร้อย อ้าวเขาต้องแบบรักนวลสงวนตัว
เป็นทหารต้องรักนวลสงวนงบก็ดีฮะ
ตัด
เผาผ่านงบไม่ดีเฮ้ย
เฮ้ยตกใจโห
เฮ้ยเฮ้ยพลิกหรือเปล่า พลิกหรือเปล่า
แม่
จุดบีจุดบีว่าไง
แกยิงทะลุกำแพงไหมอ่ะ มันกลัว มันกลัวจังเลย เฮ้ย เฮ้ยยึดรถถังเว้ย
ได้อะ
เพื่อนเรายึดรถถัง เออ
ตอนนี้ก็มาจุดซีเนี่ย
กำลังยึดอยู่
เฮ้ยเฮีย
อ่า
เอาโอ้โหสัตว์เอ้ย เฮียแม่งซุ่มอยู่
โอ้ย รู้แล้วเอา โอ้โหนี่เพื่อนเราปล้นรถถังมาได้โอ้ยอด
ไอ้รถถัง รัสเซียไอ้เยอรมันอ่ะนะ โอเค
เออที่มันหันป้อมไม่ได้
ไปตั้งจุดเลย
งับปะตุกครับ ปะตุกมาแล้วอ่ะพันดีฮีโร่
เฮ้ยจุดบีอย่าโดนยึดนะเว้ยนี่ จุดบีนี่ความหวังเลยนะ
แบบมันยุทธศาสตร์ใช่ไหมพุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความเดินใจเดือดเดือด
จุดบีตัวตัดสินเลยว่าใครจะแพ้จะชนะ เฮ้ยเราจะชนะแล้วชนะแล้วเย้
จะแพ้ครับการไม่ชนะ
อะไร
ไม่ก็เกมพลิกไงตอนแรกเราจะแพ้ไง
เออ <laughs> โอเคก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันต่อคลิปหน้า เกมอะไรก็ไม่รู้ <laughs>